สวัสดีครับพี่น้องอสม.ที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมเอกราช บุญอาจ หมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากพี่น้องอสม.ทั่วประเทศเลยครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอสม.เราเข้าใจกัน ถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราช บุญอาจไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับอสม.ในยุคโควิด ชีวิตนั้นไม่ปลอดภัย รู้ตัวว่าเสี่ยงแค่ไหน มันแพร่ระบาดไป ไม่เว้นแต่ละวัน ภารกิจจิตอาสาชาวบ้าน ได้พบผ่านปัญหาสารพัน จะมีใครเข้าใจตัวฉันโดนมาแต่ละวันแสบสั่นหัวใจ รู้ตัวว่าไม่มีอำนาจไม่สามารถบังคับใครๆโดนต่อว่ามากมายแค่ไหน อาจอ่านหัวใจและของอสม.แต่ละคนโดนมาไม่ต่าง ต้องปล่อยวางบางครั้งนี้หนอ มาเข้ากลุ่มเราอสม.เข้าใจกันนออสม.ด้วยอีกกัน สร้างความสัมพันธ์กันไว้ ส่งแรงใจให้กันทุกวัน ภารกิจที่เราทำนั้นในแต่ละวันโพสต์ให้ชื่นชม กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อย ให้หายเหนื่อยสุขใจพิรม ความรู้สึกที่มันขึ้นคมเมื่อได้คำชมก็หายเหนื่อยทันที คลิปนี้ส่งไปถึงเพื่อน อย่าลืมเลือนกดติดตามช่วยชี้ เป็นสื่อกลางการทำความดีรักษามัคคีอสม.ของเรา เอาเด้อเพื่อน เด้อเพื่อนอย่าลืมเลือนกันเด้อเอาเด้อเพื่อนอย่าลืมเลือนกันเด้อให้พบเจออยู่สุมือ สุมือคือเพื่อนได้เบิ่งกัน ขอทุกท่าน ทุกท่านแชร์ต่ออย่าลีล้ออสม.เข้าใจกัน สร้างสัมพันธ์กันเอาไว้อี ก็ขอฝากเพลงนี้ เป็นสื่อกลางแทนหัวใจของพี่น้องอสม.ทั่วประเทศครับ ขอให้มีกำลังใจ ขอให้มีความสุข กับภารกิจของเรา ขอให้ทุกท่านจงโชคดีปลอดภัยทุกท่านครับ